ตัวเองอยากได้ตรงนี้เลยครับ
ลูกค้า
จะโยนใส่หน้า
โล่หลบลูก ไม่หลบด้วย ไอ้ตรงไหนวะพี่เจน
ยูนิโคยังไม่หมดได้ยูนิโค
ยังหาอยู่ว่าเห็นอยู่ตรงนั้นอ่าโป๊ก็ไป
ปวดขาว่ะ เข่าข้อไม่ดีแล้วนั่งแป๊บเดียว
เห็นไหมมูใจยังไปแต่เอ้า ฉันไปคนเดียว
ฉันฉันนั่งนานไงที่ขนส่งอะฉันไม่ได้ลุกเลยอะ นอกจากไปเข้าห้องน้ำ
อ้าวลูกค้ามาอย่าง
มากันหรือยั
สั่งเลยไหมคะเดี๋ยวรีบลดให้เลย
ง คุณพี่มาเร็วๆ พรุ่งนี้สั่งไปไหนครับ
โอ้
ที่ร้านที่ห้องบอก
วีดิกกี้
เฮ้ย จริงดิ
เอามายัง
สวยด้วย
จริงดิ
อ่ะ
ชอบแน่เลย
อ่ะลูกค้ากำลังมากำลังกำลังคนกำลังขึ้นอยู่
ไปเลย
พี่เสนีอยู่ไหนแท็กพี่เสนี
สวยดิกกี้สีนี้สวยมากเลยอ่ะ
พี่เสนี อยู่เปล่าจะให้ดูอะไร
เอาเลยไหม
พี่เสนีเอาเลยเปล่า ฮัลโหล
ดิกเกอรี่ดิกเกอรี่ดิกเกอรี่
สไปเดอร์แมนเหรอ มาเวล ลูกค้า
ไม่ใช่มา
ตัวสไปเดอร์แมนฝั่ง
ตัวสไปเดอร์แมน
นี่ไงเธอเนี่ย
ใช่แต่ว่ามัน
Universal อ่ะ
ป้ายมาเวลไงสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนี่เป็นมาเวล
ข้างหลังไงเธอ
มันตีป้ายไปแล้วหรือเปล่า
ดิกกี้ดิกกี้
เธอต้องหัดดู สไปเดอร์แมนน่ะหล่อ
<coughs> โอ้ย
ไหนพี่เจ
ดิกกี้ค่ะ
โอ้โหป้ายังดิกกี้เลยคุณพี่
ดิก
สเวตเตอร์ฮูดป้ายนกแก้วเบอร์สอง สไปเดอร์แมนค่ะพี่ แล้วดูข้างหลังดิ เน่หล่อๆเลยครับ สกินแน่นๆ ดำปืดปือ เนี่ยเห็นป่ะพี่จริงๆ สเวตเตอร์หนึ่งตัวกับกางเกงยีนจบ อ่ะ มา
สีชมพูตัวนี้สวยมาก
พี่เสนีเขาชอบดิกกี้ไง
ขอชอบคาฮาร์
เออเออฉันชอบเมื่อกี้อะไรวะ
ดิกกี้ ขอชอบคาฮาร์
ชอบคาร์ด
จำได้ปะเนี่ย
เขาได้คาฮาร์ไปหลายตัวแล้วนะ รับก่อนก่อน
โอ้โห
อืม
แก๊สพี่น้องกับแก๊ป พี่
<laughs>
แคทแคท พี่น้องกับแก๊ป อะไรเองก็โหทำให้พี่ตกอกตกใจหมดเลย โอเค ไอ้พวกดูนานจัง
ไปลุ้นเอาแล้วกันดูไม่เป็น
เออ สองพันเก้าส่งฟรีรีวิวจ้า
ไม่หรอกบางทีมันก็เป็นแค่มันก็แค่สกรีน
อืม
ไอ้นี่เฉย
แฟชั่นเหรอ
เออเป็นแค่สกรีนสกรีนเฉย
แฟชั่น
อืม
ดูไม่เป็นอ่ะ
อันนี้ใส่มาจากบ้านนะ
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย
อันนี้ใส่มาจาก
มาแล้ว
นี่ไง
ดี
บ้านใส่มาจากบ้าน
บอก
นี่ไง
ได้ หาแต่ ผ้าแม่งแบบ
อื
ใส่กันหนาวอ่ะเสียนี้ไปไหนเนี่ย
ม พี่เจนี่หายได้เพราะว่า
ไหนก็เปิดฮูดนะหายไปเลย
เออ
จุจุ
รอรอเลยครับ รีบมาแล้ว
เมื่อกี้ดิกกี้ใช่ป้าตัวนี้คาฮาร์ด
มาด้วยกันเลย เป็นไปได้ไง ทั้งดิกกี้ทั้งคาฮะ
อืม นี่ดูซิป และข้างในเป็น บุนุ่ม
แต่ข้างในหมวกมันยังเนวี่เลยอะดูดิ
ฮ่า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 
พี่ตัวนี้ก็หล่อ เหยียบ
เหยียบนี่
สีดำ ปื๊ดปื้อ
โอ้ย ดีเบน
เฮ้ย เฮ้ย
ดีเบน
อันเดอร์ครับ ใช่
รับรีวิวค่ะนะ
กราบขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่
ขารอรีวิวกันเมื่อเช้าก็ไม่ทันไม่ทันไม่ทันก็ทักกัน
อ้ายเร็วๆทักกันอลวนอลเวงพี่เอ้ย
ไม่ต้องกลัวบอกแล้วว่าเปิดทุกวันบอกแล้วว่าเปิดรีวิวฮูดทุกวัน
กลางวันเย็นกลางวันเย็นกลางวันเย็น
เออเพราะว่ามันเป็นอุ้ยตัวนี้สวยว่ะผู้ชายใส่สวย
หน้ามันเนาะ
สีแบบ
สีแดง
เออ
พี่ตอนนี้สีน้ำตาล มินิมอลมากแม่ ชายหญิงรวมกันนะคะ ซิปสวมไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยในหนึ่งกระสอบ
Star Wars ค่ะ
อย่าบอกนะ
เสียนีเลย
มา
ไม้เมื่อวานอะไรวะ
เจอไม้งามเมื่อวา เมื่อยามขวานบินอุ้ย
โอ้ย มาเป็นเพลงเลยนะ
เจอไม้งามเมื่อยามขวานบิน พี่อยากให้หนูต้องร้องเพลงนะเดี๋ยวจะ
อย่านะเดี๋ยวโดนอีก
โดนไปหลายคลิปแล้วไง
ถ้าคลิปที่แล้วโดนอะไอ้มุกเลย
อะไร
เธอไง
ภาษานั้นมุกเหรอ
เออ อุ้ยตัวนี้หล่อ พี่เสนี ออกทั้ง Carhartt ออกทั้ง Dickies เลยลูกนี้
เนี่ยเสียงโทรศัพท์ ฉันมันหูแว่วอ่ะ
อันนึงพี่แม่ เขียวสวยๆ เขียวเหนียวซับ
อืมช่วยฟังเลยนะ
อุ้ยไนกี้กับแชมเปี้ยนมาด้วยกันเลยอ่ะ พี่ทั้งไนกี้ทั้งแชมเปี้ยนเลย
โกดังผ้าค่ะ
สวยๆอ่ะ
ซอยสิบสี่ค่ะทวีวัฒนากาญจนาภิเษก
อุ้ยพี่สวย ดูดิ หล่อๆเลย น้องปล่อยคาฮาร์ดไหม เออ ทักไปเลย
สิบสี่ซอยสิบสี่
เนี่ย อย่างเงี้ยพี่ก็แยกทำเป็นหัวผ้าได้นะ เห็นปะ งานป่งงานปักอย่างเงี้ยค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงหนูกดรวบรถให้นะคะ แต่ขออนุญาตจะอุ่นให้ดู
นี่ ทักเลย
หยิบถุงแกะ
กระซิบส่วนตัว เสนี
หยิบถุงแกะ
นี่ไงพี่ดูดิ เห็นไหม บางตัวก็ oversize หล่อๆ บางคนเอาไปตัดเป็น crop นะคะ สกรีนเห็นไหม ตัวนี้เป็นสกรีนสวยๆเลยจ้า อุ้ยคุณพี่มาเร็วๆโปร สองลูกลดห้าร้อยบาทนะคะ
ใหม่ด้วยอ่ะ
สามลูกลด หนึ่งพัน บาททันทีจ้ะอะไร
เนาะ โอ้ใหม่ด้วยอ่ะ
เออ
สวยด้วย
อย่าวางได้
อุ๊ย
หักแล้วป้าป้า
สวย ที่ป้ายคอของเขาเป็นอะไรเนี่ยพี่
ต่อ
ดูข้างหลัง
นี่วางงี้วางงี้วางงี้
ครับครับ
ข้างหลังสวยเลย น่ารัก กลัวหน้าหงายไม่ยอมปล่อย อ๋อถามก่อน ถามในไลฟ์ก่อน พี่ทิพย์ไม่น่าหลุดจองหรอมั้ง เนี่ย บางตัวเป็นปักๆอย่างเงี้ย สวยนะพี่นะ อู้แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนปัก อกปักมินิมอลค่ะ อันนี้คือปักนะพี่นะ งานปักนะคะเนี่ย สวยๆเลย เนี่ยมันมีทั้งทรงผู้หญิงทรงผู้ชายเลยคุณพี่ในกระสอบหนึ่งคือคุ้มอ่ะ เอาไปลูกนึงนี่โอ้โห เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลย แต่ทางที่ดีซื้อสองลูกคุ้มกว่านะคะ ไม่หลุดค่ะ โอ้
ช่วงนี้อาจจะรีวิวพวกงานอันนี้เยอะหน่อยนะเพราะว่า request หลังไมค์มาโอ้แบบอื้อหือ
ลูกค้าขอเยอะ ปากเล็ก เซเลบนอกใส่เนอะตัวจริงอะ
อืม
ไม่เสียนี่อะตัวจริงนะ
เอ๊ะหนูก็เป็นเซเลบนะทำไมหนูไม่เห็นเซเลบหรือเปล่า
เศษเล็บ
ฮัลโหล
อันนี้เศษเล็บ
พูดให้มัน หนูก็เป็นเซเลบนะ
พี่แม่ รีบอกค่ะ แต่ตัวนี้เป็น crop เด้อ เนี่ย สวยๆเลยพี่ ทรงผู้หญิง
เสือเล็ก
เศษเล็บค่ะ อู้สีเขียวสวยอะ เขียวเหนียวซับ โซ่ย โอ้โห ตัวนี้เป็นเดทเลยพี่ คนอื่นค่ะ ใส่เป็นยาว หนูใส่เป็นเดท พี่อีกนิดนึงถึงหน้าแข้งละ มามา
มีตัวหนังสือหน้าจอ
แปดอีกแล้วฟิล์มดูดิ
ไม่เห็นนะ
ยี่สิบ
เพิ่งเคยเห็น
ฟิล์มยี่สิบ
นะครับต้องซักรีดนะลูกค้าสเวตเตอร์ฮูดอะ
ใช่ ถ้าไม่ซัก ถ้าไม่รีดมันจะไม่สวย
ไปดูได้เลยเพราะว่าเขาขายกันเนี่ยโอ้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายขายกันนะพี่
โห
ฉันนึกว่า
พี่ตัวนี้สวยมากเป็นปัก
เสื้อทำไม
อืม ขึ้นไปไหน
ไม่ใช่ข้างหน้าน่ะ
หน้าไหนวะ
บ่าอ๋อมันนั่งข้าง
ฉันหาว่าฉัน
โอ้ยอย่าไปเปิดตรงนี้
แต่หาฉันลืมรูดซิปบอก
ค่ะกลัวมันออกมา
อ๋อ กลัวลูกค้าตกใจ ยี่สิบบวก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 
ฉันรูดซิปแล้วเธอฉันรูดซิปแล
อุ้ยพี่กำมะหยี่ตัว
โอ้
้ว
นี้สวยมาก
ยไม่ต้อง โฟกัสที่อะไรวะ แค่บอก
ใหญ่โต เดี๋ยวเขา
พุง พุง
เดี๋ยวเขาจับอนาจาร
แล้วมันก็โฟกัสสักแบบ
พุงไงพี่พุงใหญ่เพื่อนเลยบอกว่าเสื้อเอาเสื้อปิดพุงอ่ะ
เปล่ากลัวลูกค้าตกใจนึกว่ามาดู
ต้องตกใจพี่พุงอ้วนพี่หนูอ้วน
หนูอ้วนหนูไม่ละท้องนะคะ หนูอ้วน
หนูอ้วน หนูกินเยอะเมื่อกี้หนูกินแฮมเบอร์เกอร์
เขาบอกไม่ได้ถามเลยกินอะไร
หนูกินเมื่อกี้หนูกินแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นแล้วก็กล้วยหอมลูกใหญ่หนึ่งลูกก่อนขึ้นไลฟ์
โชว์ลูกค้าดิกล้วยหอมกินท่าไหน
เอาอีกแล้ว
คำเดียวเลย
หอบ
หมดเลยพี่
คอลึก
กล้วยหอมลูกใหญ่มาก
พี่แม่
พุงเลยกำลังใหญ่อยู่ไม่ต้องตกใจไม่ได้ท้อง
เขาไม่ถาม
เขาไม่ได้ถามเลย
ลูกค้าเขาไม่จังหวะไหนถามวะเนี่ย
บอกก่อนไงบอกก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าใช้เธอใช้คนท้องทำงานหรือเปล่า
อ่า โอ้โหพี่เอ้ย
เออใช่ป่ะ
เขาจะต้องสองคนแล้วแหละ
เออ จะหาว่าเธอใช้คนท้อง
ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันท้องมาทำงานทำไม
เออเอาเลย มัน
รู้ไหมฉันน้ำหนักเท่าไหร่
มันมันตกเหรอลูกใคร
เขา ไปใบกับใบรับรองแพทย์ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ขนาดเช้าตู่ไม่ได้กินอะไรนะ
ตอนนี้ห้าสิบแล้วมั้งกินเข้าไป
สี่สิบแปดจุดหนึ่ง
เอากินเข้าไป ก็ห้าสิบ
กินไปนิดเดียวเอง
ไอ้แพทตอนมันมาถึงตอนเช้ามันชั่งมันชั่งหก หกสิบหกใช่ป่ะพอตอนเย็นมันชั่งหกสิบ
หกสิบแปด
หกสิบแปดกินเลยกินเข้าไปสองลูก
<laughs> อู้สวยพี่
กินเข้าไปปุ๊บน่ะสองกิโลเลยนะพี่นะ
อย่านะ เราไม่บูลลี่คนอื่นนะอีกแล้วแค่การบูลลี่
บูบีบูบีนี่ซิปสวมรวมกันพี่เร็วๆสองลูกลดห้าร้อย
ได้
สามลูกลดหนึ่งพันบาทนะคร
เออเป็นัไงยังโปร
บ
ต้องใส่
อยู่
โอ้โห
แดนสปอร์ต
โอ้โห บอสตัน
ใช่ ลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าหรือลาล่า
ลูกค้าฉันยังไม่ได้เรียกรถเลยจะคุยกับลูกค้าอยู่ <laughs> ว่าจะให้เรียกกี่โมง
สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีจ้าคุณพี่ ได้เลยจ้า
แจมสปอร์ต
นกแก้ว
เนี่ยบนราวก็มีนะคะอันนั้นกระทิง
สวยมากหลุดจองน่ะพี่
แชมเปี้ยนไม่ว่าเขา
บอสตันอย่างสวยเลยครับ
ชอบเลย ไม่ใช่
อ่ะทำไมไม่ขยับร่างกาย
นี่ แชมเปี้ยนค่ะ
ขยับร่างกายสิไว้ได้ดี
นี่
ดูท่านั่งด้วยลูกค้าตกใจหมดแล้ว
นั่งไม่สุภาพเลยลูกค้าบอก
บาทปะ
อุ้ยโอนาวี big logo สวยๆเลยสีสวยมาก อย่าลืมซักรีดนะคะ โอ้โห เอเวอร์ลาส เอเวอร์ลาสยังไม่ได้ใส่เลยจ้าคุณพี่ โอ้โห สีชมพูสวยมาก
เขียวแบบ
เขียวสวยเนาะหิวอ่ะ
แล้วมันบุอ่ะ
หิวสังขยาจังเลยพี่
อืม
ไม่ห้าสิบเราจะไม่ลดเลย ห้าสิบค่อยลด
อืม
ใกล้ละ
แต่สามพันเจ๊บอกอันนั้นก็เจ๊จะกินกัน
ไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอก
ถือสินอดมันไม่ใช่น้ำชา
น้ำไอ้นี่นะ
น้ำเปล่า
น้ำหวาน
กินชาทุกวัน
น้ำหวาน
ลอนดอนงานปักอย่างสวยเลยครับผม
เอามา เอ้ยเอามา
ไม่ลุกเลยนะยาย
โอ้ยไม่ลุกแล้วตอนนี้ลุกไม่ขึ้นละ โอ้ย อืดแล้วตอนนี้
ปักไม้เหรอ เยี่ย
เพราะว่าถือหนักๆจะได้มีแรงพลัง
อืม
อันนี้อะไรเนี่ยอะไร
หลับคาไลฟ์
ป่าพี่ โอ้โห
อืมเนี่ย
อะไรอะ
อืม อ่ะไม่ได้เลย ไลฟ์อยู่แล้วหลับได้ปะวะ
หลับกลางอากาศอะมุก
ต้อง อย่างนี้ป่ะ ไม่
ข้างล่างสามข้างบนสาม
อย่างนั้นแหละป้าแพท
ป้ายไม่เห็นเลยเลย
เฮ้ยมันไม่อยู่ข้างหลังสไปเดอร์แมนหรือหรอ
อุ้ยเขี่ยเก้าอี้เขี่ยออกหน่อยจ้ะ เอ
อีคนนั่งก็ไม่รู้จะเก็บ
อ
ไอ้เนี่ย
อ่ะพี่ใครจะเอาโปรอยู่ สองพันเก้าร้อย นะจ๊ะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสองกระสอบลดห้าร้อย ซื้อสามกระสอบลด หนึ่งพัน บาททันทีรีบสั่งนะ ช่วงนี้ขายดีมาก